สวยถั่วโอ้โห top form จัดเลยสวยถุงเงินมา มีอีกเปล่ามีอีกเปล่าโดดหรือเปล่ารอบนี้โดดหรือเปล่าโดดแล้วโอ้โหมาสักทีมา ลุ้นกันนะกว่าจะโดดนะ โดดมันก็ต้องบึ้มบ้ามดิสวยสวยวายมาวายมาสวยวายใจรู้กันอยู่รู้กันอยู่ว่าตัวแพงที่สุดอะวายอะ
ให้ค่าเธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกก็ไปรวยเท่าไรแค่เอลพี่ติดไป ของแก๊สเดอะฮาร์เพชรบีพีจีเขียนว่าบารมีภาพช้าตุรกี
โอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับป๋าหมีพลังใบนะครับผมในค่าย PG นะครับผมกับเกม หนูโชคลาภนะครับผมหรือว่าหนูทองของเรานั่นเองนะครับผม เราไม่ได้ห่างหายไปไหนนะตอนนี้ผมไลฟ์สดผมก็ไลฟ์อยู่นะสำหรับหนูนี่นะ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้มันถือว่า โอเคเลยละกันนะพูดประมาณนี้นะครับผมอ่ะวันนี้เอาทุนมาที่ 20,000 บาทนะครับผม มาดูรายการจ่ายคร่าวๆของมันก่อนนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอายุไม่เกิน18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม มาดูความบึ้มบั่มซัมเบ้ไปด้วยกันนะครับมา เรากลับมาหามันทักทีอ่ะโอ้โหเราต้องอลังการหน่อยดิขอแค่ไม่มีรอบ2แค่นั้นแหละ แต่ทุกคนเราดูผมมาโอ้โหผมมีรอบ2บ่อยมากเลยนะ รอบ2นี่คือโอ้โหคือมันคาใจจริงๆอ่ะพูดจริงเลยนะ ทำให้คาใจมากเลยนะคือไม่มาเลยก็คือไม่มา โอ้โหมันเอาจัดๆเลยนะอ่ะไม่พูดมากนะ เบิด500เลยละกันนะครับผมมา ไม่พูดมากละกันนะ ความเร็วเป็นของปีศาจอะ สวย มาดูว่าบึ้มบัมหรือเปล่าแค่นั้นแหละ สวยโอ้โหถั่วมันกลับมา top form หรือเปล่าอ่ะขอแค่ส้มกับถั่วไม่ top form ก็พอ เฮ้ยโอ้เป็นน้ำเลย ดูดิโอ้ถั่วกับ ยังไม่หายห่างหายไปไหนนะถั่วกับ โดดมาโดดมาโอ้โหไม่โดด อะไรวะ ถั่วอย่า top form โอ้โห ส้มอย่าดิอย่าทำหมีกันเลยสวยมันต้องประทัดหรือถุงเงินอ่ะเอาตัวแพงอ่ะสวยอ่างเปามาโอ้ช่วยชีวิตจัดๆมาสวยโอ้โห อักษรจีนมาครับผมรู้ๆกันอยู่รู้ๆกันอยู่ แบบนี้นี่โห ล่วงยากแน่นอนแบบนี้ล่วงยากแน่นอนถ้า มาแบบนี้สวยถุงมาต่อ มาดิ ความเร็วมันเป็นของปีศาจอยู่แล้วอ่ะหนูทองหนูนรกอ่ะหนูโดดอ่ะ มาดิ โดดมาโดดมาโอ้โหคิดว่าจะโดดเหมือนกบเลยไม่โดดสักรอบ จะโดดจะโดดอย่างเดียวโอ้โหแต่เสียดายนะช่องเนี้ยเห็นไหมแถวตรงนี้มันไม่ได้เสียดายตรงนี้แหละ แต่ตัวรายการจ่ายมันแพงมากเลยนะ เพราะมันไม่มีตัวคูณอะ นี่ไงมาดิอังเปามาต่อโอ้โห ยื้อชีวิตผมได้ตั้งนานเลยนะอย่างเงี้ย สวยโหมาอีกรอบนึงโหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแบบนี้หวานเจี๊ยบขอแค่แบบนี้อะไม่ต้องโดดหรอกพูดจริง ขอแค่มาแบบเนี้ยไม่จำเป็นต้องโดด หวานเจี๊ยบแน่นอน สวยโห อั่งเปา top form จัดวันนี้ โอ้ส้มเอาไม่อยู่อ่ะฉุดไม่อยู่จริงๆฉุดไม่อยู่แน่นอนนี่ไงถุงเงินก็ top form โอ้ถั่วก็มาด้วย แต่ผมว่านี่ถ้า top form ก็คือเนี่ยส้มเนี่ยแหละ top form สุดละ นี่ไงเจอประทัดเข้าไปดิร้องดินี่ไงส้มเห็นไหม top form จัดเลยส้มเนี่ย เงียบเฮ้ยโอ้โหแค่บอกว่า top form หายเลยเหรอถึงกับหายเลยเหรอ สวยอักษรจีนหายไปไหนอะ ต้องมาแล้วปะ สวยถั่วโอ้โห top form จัดเลยสวยถุงเงินมา มีอีกเปล่ามีอีกเปล่าโดดหรือเปล่ารอบนี้โดดหรือเปล่าโดดแล้วโอ้โหมาสักทีมา ลุ้นกันนะกว่าจะโดดนะ โดดมันก็ต้องบึ้มบ้ามดิสวยสวยวายมาวายมาสวยวายจ่ายรู้กันอยู่รู้กันอยู่ว่าตัวแพงที่สุดอะวายอะอย่างที่เห็นอะครับผม ไอ้มาดีจัดจัดวันนี้ ไม่ธรรมดานะครับผมหนูลูกพ่อ เอาจัดจัดนะครับผมความเร็วเป็นของปีศาจอยู่แล้วอ่ะ โดดรอบเดียวมีชิ่ง นั่นแหละคือผมเอง วายมันมี2รายจ่ายแล้วเห็นไหมรอบ ตรงเฉียงๆแล้วตรงๆเนี่ยเห็นไหมนี่ไงโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยแค่วายจ่ายอ่ะ แค่นั้นแหละ บึมบัมแน่นอน เอาเป็นว่าผมขอพอเลยกัน ใครจะอยู่ก็อยู่นะครับผมแต่ป๋าหมีขอไปก่อนละกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ